สำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย ยูฟ่าเบ็ต แปดแปด นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจ สมัครตั้งแต่ หนึ่งพัน นะครับรับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเพียงแนะนำเพื่อนก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และมีเงินคืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เสียนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ยู บี แปดแปด ครับ มาที่คู่แรกนะครับเป็นศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี เป็นคู่ระหว่างอตาลันตานะครับเปิดบ้าน รับการไปเยือนของเบเนเวนโตนะครับ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเจ้าบ้านอตาลันตาที่กำลังลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับเกมที่เหลือต้องเน้นเก็บสามคะแนนให้ได้มากที่สุด ผลงานห้านัดหลังสุดชนะไปสามเสมอสองเกมนี้ต้องดวลกับเบเนเวนโตนะครับที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่แต่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่ชนะใครในลีกมาเจ็ดเกมติดต่อกันโดยแพ้ไปห้าเสมอสอง สภาพทีมเจ้าถิ่นจะไม่มีราฟาเอลโตลอยนะครับแนวรับบราซิลที่บาดเจ็บแค่รายเดียวที่เหลือถือว่าพร้อมลงสนามหมด ขณะที่ทีมเยือนไม่มี ปาวัสเล่นะครับคริสเตียนลาเรล่ามิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนอยู่รวมไปถึงตัวเจ็บอย่างมาโก้เซาและกาบิเอเล่มอนซินี่นะครับ เมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วอตาลันตาเหนือกว่าเยอะในทุกๆด้านนะครับทั้งสองทีมต่างมีแรงจูงใจที่อยากจะเก็บสามคะแนนเหมือนกันเชื่อว่าทีมเยือนไม่น่าจะมาอุดอย่างเดียวนะครับซึ่งจะเข้าทางอตาลันตาที่ชอบบอลแลกกันแบบนี้อยู่แล้วเลทเปิดมาดูแพงไปหน่อยเอาเจ้าถิ่นต่อสองลูกนะครับแต่ชั่วโมงนี้ฟอร์มดีหยุดยากจริงๆถึงจะแพงก็ต้องกัดฟันต่ออตาลันตาไปดีกว่านะครับพร้อมดักสกอร์สูงอยู่ที่สามลูกครึ่ง นัดนี้ขอให้ต่ออตาลันตานะครับพ่วงสกอร์สูงสามลูกครึ่งคิดว่าอตาลันตาน่าจะชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองยังอยู่ในลีกอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานจะพบกับโรม่าคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาฬิกานะครับเจ้าถิ่นงูใหญ่อินเตอร์มิลานผงาดคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาอิตาลีครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดปีไปแล้วนะครับเหลือเพียงโปรแกรมลงเล่นให้ครบเท่านั้นผลงานห้าเกมหลังสุดชนะไปสามเสมอสองนะครับต้องดวลกับหมาป่าโรม่าทีมอันดับเจ็ดที่ โอกาสลุ้นโควต้าบอลยุโรปเริ่มจะริบหรี่แล้วนะครับผลงานช่วงหลังก็แพ้ไปสามเกมนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านถล่มโคโตเน่ไปห้าประตูต่อศูนย์ความพร้อมเจ้าถิ่นไม่มีอาตูโรวีดาวนะครับและก็อเล็กซานโดโคลาลอฟที่บาดเจ็บอยู่ส่วนโรม่าเจ็บเพียบนะครับฝากความหวังไว้กับแนวรุกอย่าง ลอเรนโซ เปเยกินี เฮนริก มาคิตายานะครับ แล้วก็เอดินเชโก คู่นี้ไม่มีลุ้นนะครับ เพราะว่าอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ไปแล้ว ส่วนโรม่าโอกาสยังห่างไกลนะครับ เรทเปิดออกมาเจ้าถิ่นต่อครึ่งควบลูกยังมองว่ายากนะครับ ว่าจะออกหน้าไหน แต่เชื่อว่าเปิดเกมรุกเข้าใส่กันแน่นอน มีโอกาสสูงนะครับที่จะยิงประตูกันเยอะเทียบกับเรทสกอร์สามลูก มีแววจะยิงทะลุนะครับ แนะจิ้มสกอร์สูงไปดีกว่า นัดนี้แนะนำวางสกอร์สูงที่ราคาสามลูกครับ มาที่คู่สุดท้ายนะครับ เป็นลาลิก้าสเปน คู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดจะพบกับเรอัลโซซิดัด คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เจ้าบ้านตาหมีแอตเลติโกมาดริดเกมล่าสุดเพิ่งเสมอกับบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับ ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดนี้ไม่มีโตมาเลอมานะครับ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไร ทำให้เดียโก้ซิโมเน่อาจจะเลือกปรับทัพจาก สามห้าสอง มาใช้ สามสี่สาม นะครับ ด้วยการส่งตัวรุกไปเพิ่ม ซึ่งคาดว่าเจ้าเฟลิกซ์จะลงเล่นไปประสานงานกับอังเคลคอเรอานะครับ แล้วก็หลุยส์ซัวเรส ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซซิดัดนะครับ ที่พยายามรักษาโควต้ายูโรปาลีกอยู่ ตอนนี้มี ห้าสิบหก คะแนนจากการลงเล่น สามสิบห้า นัด เกมล่าสุดเล่นในบ้านนะครับ เอาชนะเอลเช่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ นัดนี้ไม่มีมิเกลเมริโนนะครับ และก็ลูก้าซันกาลี่ แต่แผงเกมรุกยังเหมือนเดิมนะครับ ใช้ปอตูประสานงานกับดาบิดซิลบา มิเกลโยอาซาบาลนะครับ และก็อเล็กซานเดอร์ อีซัก Head to Head ที่ดวลกันของทั้งสองทีมนะครับ แอตเลติโกมาดริดชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และเรอัลโซซิดัดก็ชนะไป หนึ่ง ครั้ง คู่นี้เรทเปิดออกมาให้แอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งควบลูกบวกสิบนะครับ มีโอกาสที่จะไหลไปเป็นหนึ่งลูก ว่ากันที่แรงจูงใจเจ้าบ้านใส่เต็มเครื่องแน่นอน กับเรทที่ต้องชนะแค่ลูกเดียวนะครับ เห็นเงินแบบนี้เชื่อใจตาหมีนะครับ คาดว่าน่าจะชนะราคาได้ไม่ยาก ฟันธงนะครับ แนะนำให้ต่อแอตเลติโกมาดริดน่าจะชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับ และขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ